สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับการเลี้ยงแพรเซี่ยงไฮ้ในน้ำนะคะ คือเลี้ยงแบบไหนไม่ให้เน่าค่ะ เราสามารถที่จะเอาไปตั้งวางบนโต๊ะสวยๆแล้วก็ออกดอกทุกวันแบบนี้ได้เลยนะคะ ขอบอกว่าง่ายอีกแล้ว เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาหาตัดกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ อันนี้ก็คือแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ แต่ว่าอยู่ใต้ต้นไม้ก็คือมันโดนต้นแพงพวยนะคะบังค่ะ ก็เลยอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาตัดเนี่ยก็ไม่ต้องยาวมากนะคะ ประมาณสักแค่นี้ก็พอ เราจะเลือกกิ่งที่แบบว่ามีช่อนะคะ มีตุ่มดอกติดไปด้วยค่ะ จะได้ออกดอกเร็วๆนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่ดาวเด็ดกิ่งมาเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือสำคัญมากๆเลย เราจะต้องเอาใบนะคะที่อยู่ส่วนล่างเนี่ยออกค่ะ เพื่อเวลาเราจุ่มน้ำเนี่ยใบจะได้ไม่อยู่ใต้น้ำนะคะ ก็คือใบจะไม่มีการจุ่มน้ำไปด้วย เอาออกให้หมดเลยนะคะ รูดใบออก เพราะว่าถ้ามีใบอยู่เนี่ยจะทำให้เกิดการเน่าได้นะคะ หลังจากที่เราเอาใบออกเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ไปหาขวดหรืออะไรมาใส่ค่ะ อันนี้เราก็จะได้เป็นขวดครีมแบบนี้นะคะ เอาฉลากออกเรียบร้อยนะ ก็จะใสๆเป็นแก้วแบบนี้ เราเคยทำคลิปเอาขวดแบบนี้มาทำเนี่ยค่ะ ปลูกบอนสีด้วยนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง แต่วันนี้จะเอามาปลูกเป็นแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ ปลูกในน้ำเอาไว้บนโต๊ะหรือว่าในห้องที่ทำงานได้หมดนะคะ เราก็จะเอาเนี่ยค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้ที่เราได้มานะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปแบบนี้ เวลาใส่นะคะท่านผู้ชมไม่ต้องแน่นมากค่ะ เอาแค่พอดีพอดีพอนะคะ ให้ดูสวย เสร็จแล้วเราใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ในช่วงแรกแบบนี้นะคะ เราจะใส่น้ำเปล่าจนกว่าจะเห็นรากเขามาค่ะ แต่จริงๆแล้วแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็หาที่ตั้งวางได้แล้วค่ะ ก็ประมาณนะคะ 3-4 วันรากก็เริ่มมาแล้วค่ะ พอรากมาแล้วนะคะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็น่าจะประมาณ 5-6 วันแล้วล่ะ พอรากมาแบบนี้นะคะ นี่ เราจะต้องทำการเปลี่ยนน้ำให้เขาค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดรากเน่านะคะ น้ำเน่าขึ้นมาค่ะ บางทีมันแน่นเกินไปก็ทำให้เน่าได้ง่ายๆนะคะ และเนี่ยค่ะ เคล็ดลับก็คือล้างรากแบบนี้เลย ท่านผู้ชมเอาสายยางนะคะ มาฉีดล้างรากแบบนี้ได้เลย ตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยล้างพวกเศษตะไคร่นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกใบที่เน่าๆนะคะ ที่เราเก็บออกไม่หมดเนี่ย ก็จะช่วยล้างออกไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ล้างโหลของเราด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราล้างเรียบร้อยนะคะ ดาวก็จะเอาน้ำมาใส่โหลค่ะ ก็คือสูตรนี้เนี่ยเราเริ่มบำรุงได้นะคะ ท่านผู้ชมอาจจะฉีดฮอร์โมนก็ได้ หรือว่าเนี่ยค่ะ ดาวจะใช้น้ำตัวนี้น้ำก็คือประมาณลิตรหนึ่งนะคะ และตัวช่วยที่เราใช้ค่ะ อันนี้ ที่เห็นนี่เป็นผงชูรสนะคะ ใส่ประมาณนิดเดียวพอค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะไปช่วยเร่งดอกนะคะทำให้ดอกเขามีความเต่งนะคะ แล้วก็ไม่ร่วงไม่หล่นค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาแพรเซี่ยงไฮ้ที่มีรากแล้วเนี่ยใส่ลงไปค่ะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะมีแพรเซี่ยงไฮ้สวยๆนะคะ เอาไว้ตั้งที่หน้าต่างก็ได้ที่โต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าแพรเซี่ยงไฮ้เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงชอบแดดนะคะ ต้องจับเขามาให้โดนแสงแดดช่วงเช้าบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่แต่ในร่มก็ไม่มีดอกนะ วิธีนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการปักแจกันปักดอกไม้ค่ะก็คือแต่วิธีนี้ก็คือจะอยู่ได้นานเป็นเดือนค่ะ เพราะเขาจะมีรากมาช่วยดูดซึมอาหารนะคะ แต่ก็จะไม่ได้อยู่ยาวนานเหมือนเราปลูกในดินนะคะ แล้วก็ไม่ได้งามเหมือนปลูกในดินด้วยค่ะ สิ่งสำคัญที่ควรดูก็คือน้ำที่ปลูกเนี่ยอาจจะเน่า ท่านผู้ชมต้องทำการเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ด้วยอย่างที่เราทำไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องหมั่นเก็บดอกนะคะ ที่เขาบานแล้วแล้วเขาเหี่ยวเนี่ยเราต้องเก็บทิ้งไปตลอดนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บทิ้งเนี่ยอาจจะเกิดเป็นเชื้อราขึ้นมาได้อีกค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ วิธีนี้ก็สร้างความสดชื่นให้กับบ้านเราได้ ก็ลองทำตามกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ